เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู พ่อใหญ่กินส้มตำเหมือนกันนะ แกบอกว่าเผ็ดมากเลย ขี้มูกไหล <laughs> ดูดิ กินก้อยเนื้อด้วยเออ แต่ เซมมี่ไม่กินนะจ๊ะ แต่แกงเห็ดก็อร่อยค่ะ พ่อใหญ่
Voilà.
เผ็ดมากเหรอ
Putain. Ah.
<laughs> น่าสงสาร แกจิ้มข้าวเหนียวเป็นด้วยนะคะ เพื่อนๆ เลยลาบหมู
Il fait bon ici, putain. Hein? Bon, papaya.
อร่อย แกทำว่าอร่อยมั้ย อร่อย พาพ่อใหญ่มาจกข้าวเหนียวค่ะ แกปั้นเป็นด้วยนะคะ เพื่อนๆ เซมมี่ยอมเลย เซมมี่ใช้ช้อน <laughs> ไม่อยากเลอะมือ ว้าว Are you yummy?
อืม
อืม ถ้าเพื่อนๆแวะมาประจวบก็ก่อนถึงทางเข้าแยกด่านจากเพชรเกษมนะจ๊ะ ติดถนนเลยค่ะ ลมเย็นดีค่ะ ท้องฟ้าสีครามแต่ลมเย็นอยู่ค่ะ วันนี้ขี่สกูปปี้มานะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูค่ะ ร้านค้าเขาอยู่ติดถนน เผื่อ เพื่อนๆคนไหนสนใจมาได้นะคะ เนี่ย โต๊ะเขามีเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็เต็มอยู่นะคะ ติดถนนเลยค่ะเนี่ย มันจะมีป้ายบอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเซมมี่ขอตัวกินข้าวกลางวันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เซมมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ